สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้วันที่ สอง เดือน สอง ปี หกหก นะครับ ช่างบอสมาติดตั้งแอร์มิตซูบิชิรุ่น gt เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ราคาพร้อมติดตั้งวันนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ มาดูฉลากเบอร์ ห้า กันนะครับ ตัวนี้เป็นรหัส gt ศูนย์เก้า นะครับ ชื่อเต็มก็คือ เอ็ม เอส วาย gt ศูนย์เก้า วี เอฟ นะครับ ที เอช วัน นะครับ ตัวนี้มาด้วยที่ขนาด เก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บี ที ยู นะครับ การไฟฟ้าตีเบอร์ ห้า มาที่ สอง ดาวนะครับ ค่า เอส อี อาร์ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด นะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะสังเกตได้ง่ายก็คือจะเป็นขอบสีครามน้ำเงินนะครับ ออกเขียวออกน้ำเงินนะครับ ไม่ใช่น้ำเงินทีเดียว เป็น แอร์ อินเวอร์เตอร์ นะครับ เครื่องภายในตัวบ้านก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อ่ะเรามาดูที่นอกบ้านนะครับก็เดินรางนะครับ ปกติ นะครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนทำการทำระบบแวคคัมนะครับ ตอนนี้ เรามาดูค่าไมครอนกัน ค่าไมครอนอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ถือว่าต่ำมากๆนะครับ รับรองแอร์ตัวนี้เย็นแน่นอนนะครับ อ่ะติดตั้งสวยงามนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมดูรูปภาพอีกทีนะครับ